คือต้องบอกว่า ถ้านับว่าเป็นภิกษุณีแบบเถรวาทเนี่ยในฝั่งของ ทาง คณะสงฆ์หรือมหาเถรสมาคมเนี่ยอาจจะไม่ได้นับเพราะถือว่าภิกษุณีเนี่ยขาดศูนย์ไปแล้ว คือภิกษุณีสงฆ์ คือจะบวชได้เนี่ยต้องมีภิกษุณีสงฆ์และต้องมีภิกษุณีที่เป็นอุปัชฌาย์หรือที่เรียกว่าปวัตตินีนะครับบังเอิญในฝั่งเถรวาทถือว่าขาดศูนย์ไปแล้วก็เลยไม่สามารถที่จะมีการบวชภิกษุณีได้ เราต้องแยกกันอย่างนี้นะครับอันนี้คือการ พิจารณาหรือการตีความของเถรวาท แต่มันเป็นคนละเรื่องกับการที่ สมมติว่าภิกษุณีที่เกาะยอก็ดีหรือทางท่านอาจารย์ธรรมนันทาเถรีก็ดี ไปบวชที่ ลังกา ถึงแม้ว่า เราจะไม่ได้ถือว่า เป็นเถรวาทในในการรับรู้ของมส แต่ ถ้าเกิดเขาเป็นภิกษุณีเราสามารถ ให้เขา ดำรงอยู่ปฏิบัติได้อย่างที่เขาอยากปฏิบัติไหมซึ่งถ้าถามอาตมา ก็ต้องก็ต้องบอกว่าด้านหนึ่งมสเองก็พยายามที่จะ รักษาหลักการของตัวเองนะครับแต่ก็ไม่ได้ไป เขาเรียกอะไรอ่ะไม่ได้ไปก้าวก่าย คือณวันนี้ภิกษุณี ที่เรียนอยู่ในมจรก็มีในมหาวิทยาลัยสงฆ์นะครับหรือว่าเวลาทำกิจกรรมหรืออะไรต่างๆเนี่ยเราก็จะเห็น อาตมาเองก็ได้เคยร่วมกิจกรรมแล้วเราก็เราก็ถือว่าเราก็ปฏิบัติ ในแบบที่ก็ยอมรับในความเป็นภิกษุณีของเขาแต่ ไม่ได้ ไม่เรายังไม่ได้มาพูดกันว่าเป็นแบบเถรวาทหรือยังไงอะไรนะครับแต่ว่าก็ถือว่า ถือว่า เอ่อเหมือนกับนึกสภาพเวลาเราเจอภิกษุณีจากไต้หวัน อะไรอย่างเงี้ยเราก็เราก็จะถือว่าก็เขาก็เป็นเขาก็เป็นภิกษุณีใน ในนิกายของเขา อย่างนี้เป็นต้นสำคัญที่สุดคือ ต้องหาความรู้ประกอบความเห็น คือไม่ใช่ใช้ความเห็นอย่างเดียวแต่ไม่ไม่ไม่รู้ว่าที่มาที่ไป ของภิกษุณีคืออะไรอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับมันก็จะเป็นข้อที่มีปัญหาได้